สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะวันนี้เราจะพาท่านผู้ชมมาดูวิธีการ เพาะฟักไข่หอยเชอรี่นะคะที่ทำอย่างง่ายๆเลยไม่ต้องยุ่งยากอะไรเลยนะคะทำครั้งเดียวแล้วเสร็จ นะคะไม่ต้องย้ายไข่ย้ายตัวให้มันยุ่งยากนะคะเนี่ยเราเอาไข่มาใส่กระจาดเนี้ยนะคะอันนี้เราเป็นกระชังลอยน้ำเนาะ กระชังลอยน้ำเราใส่กระจาดเนี้ยแล้วไข่เวลาเขาฟักเขาก็จะร่วงลงไปในนี้เลยนะแต่นี้ข้อสำคัญคือกระชังเราเนี่ย จะต้องไม่มีรูรั่วนะคะก็คือเราก็เอากระชังมามาแช่ในน้ำประมาณสัก สองสัปดาห์เนาะสองสัปดาห์เพื่อให้ตะไคร่น้ำเนี่ยมาจับนะคะตอนนี้เราก็ได้หนึ่งเดือนแล้วนะคะไข่เราได้หนึ่งเดือนแล้วนะคะ เนี่ยตัวเนี้ยเพราะนั้นก็จะมีขนาดคือไข่ฝักหนึ่งมันจะมีขนาดประมาณสามขนาดอย่างเช่นเม็ดถั่วเขียวเม็ดถั่วเหลืองเม็ดถั่วลิสงประมาณเนี้ยนะคะอันนี้เราก็อยู่ทุกไซส์นะคะเนี่ยพอกมาแล้วเนี่ยเราก็ไม่ต้องสนใจเลยเลยไม่ต้องไปย้ายให้มันยุ่งยากนะคะ เนี่ยเราทำแบบนี้แหละนะคะ โอเคนะคะอันนี้ก็เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็เหมือนกันเนี่ยเราก็มาใส่อันเนี้ยนะคะ ใส่เนี้ยใส่กระจาดตัวเนี้ยที่มีรูนะคะพอได้ให้ตัวหอยเนี่ยเขาลอดลงไปนะคะ เห็นไหมคะเขาก็จะหล่นลงไปเต้นมาอยู่ในนี้นะคะอันนี้ก็อายุหนึ่งเดือนเหมือนกันนะคะ เห็นไหมคะ ไข่เขาเต็มเลยอ่ะอือหือ เห็นไหมคะ ไม่ได้ยุ่งยากเลยใช่ไหมคะถ้าจะเพาะฟักแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นกระชังลอยน้ำนะคะเนี่ยไข่เต็มเลยในเนี้ยนะบางทีเขาก็แตกมาแล้วเราเราเอาบ่มเขาไว้เนาะประมาณเจ็ดถึงสิบห้าวันแล้วแต่เนี่ย พอเขาพร้อมจะแตกเป็นตัวเนี่ยเขาก็ออกมาเลยมายุ่ยเลยอะรังเขาจะยุ่ยเลยนะคะ เนี่ยเราก็มาโยนลงเลยพร้อมกระดาษเห็นไหมฮะ เนี่ยก็อยู่ในเนี้ยนะจนโตนะคะจนโตเป็นหอยหนุ่มหอยสาวหรือพ่อแม่พันธุ์ก็ได้นะเราค่อยมาแยก เอาพ่อแม่พันธุ์ขึ้นไปเป็น พ่อแม่พันธุ์อะไรเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยรุ่นรุ่นรุ่นใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงใช่ไหมฮะเนี่ย อันนี้ประมาณ เอ่อสามเดือนนะคะ สามเดือนตัวนี้สามารถจะคัดแยกพ่อแม่พันธุ์ได้แล้วนะคะ ก็ตัวโตแล้วนะคะเนี่ย ทำพ่อแม่พันธุ์ได้แล้วนะคะ เห็นไหมคะ หลายไซส์อ่ะเวลาเราจะใช้เราก็จะมา คัดเลือกจากส่วนนี้นะคะไปนะเป็นพ่อแม่พันธุ์นะง่ายไหมคะง่ายดีไหมไม่บอบช้ำด้วยนะคะอันนี้วิธีการเลี้ยงที่เราทำง่ายที่สุดนะคะที่เราทำที่ฟาร์มของเราเนี้ย นะคะอย่างนี้ก็เหมือนกันอันนี้ก็เป็นพ่อแม่พันธุ์นะทำเป็นพ่อแม่พันธุ์ได้แล้วนะคะ เขาก็อยู่แบบสบายๆไม่มี อะไรมารบกวนเขาใช่ไหมคะเนี่ยอันนี้เราเป็นกระชังลอยน้ำนะกระชังลอยน้ำนะคะที่เราทำที่บ้านนะคะเพราะเราทำ YouTube เนาะเราก็อยากให้ ให้คนเห็นว่าเราทำจริงๆนะอะไรลักษณะเนี้ยนะ ทำให้ท่านผู้ชมได้ชมนะคะนู่นก็มีนู่นนะคะไกลๆนู่นนะคะ ไกลๆนู่นนะอ่า ไม่ทราบจะเห็นหรือเปล่าเนาะ เนี่ย ไกลๆนั่นก็มีนะคะ เขาจะรออยู่อย่างสบายเลยเนี่ยอย่างนี้ก็เหมือนกันนะคะ เห็นไหมคะ เนี่ยเขายังอยู่ข้างกระชังเนี่ยนะเราจะให้อาหารเขาก็จะขึ้นมานะคะ เขาก็จะขึ้นมากินอาหารนะคะ เห็นไหมคะ นู่นไกลๆนู้นนะ น้ำเราก็ดีอย่างหนึ่งคือเป็นน้ำซับน้ำซึม อันนี้ก็เป็นพ่อแม่พันธุ์นะ แต่ก็ อ๋อจะคัดเอาขึ้นบ่อปูนนะคะ อันนี้เป็นอยู่ในกระชังเนี่ย มีตั้งแต่ยังไม่เป็นพ่อแม่พันธุ์แล้วก็เป็นพ่อแม่พันธุ์ในกระชังเดียวกันนะคะ เพราะนั้นเราก็จะมาคัดเอานะ คัดเอาจนเขา เอ่อ สามารถจะขึ้นบ่อเพาะฟักได้นะคะ บ่อบ่อพ่อแม่พันธุ์ได้โทษบ่อพ่อแม่พันธุ์ได้นะคะ อันนี้เราก็ใช้กระชังลอยน้ำนะคะ เนี่ย บ่อเราก็จะเป็นเงี้ยสภาพบ่อเรานะคะ อันนี้ก็จะเป็นบ่อพ่อแม่พันธุ์ประมาณสิบแปดบ่อนะคะเป็นบ่อปูนหรือท่อปูนน่ะนะเราจะใช้ นะคะ ใช้เป็นท่อปูนนะอันนี้ก็ เป็นบ่อน้ำที่เราใช้เลี้ยงนะคะ หอยเลี้ยงปลาเลี้ยงอะไรร่วมก็ได้อยู่ข้างนอกจะเป็นปลานะคะ นะฮะเราจะมีกระชังลอยน้ำนะคะ สำหรับไว้เลี้ยงไว้เพาะฟักเสร็จเลยนะคะ ไม่ต้องยุ่งยากไม่ต้องย้ายคือโชคดีอย่างหนึ่งคือเรามีเรามี น้ำทั้งทั้งปีไงคะอ่าอันนี้ก็เป็น ว่าจะทำเพิ่มอีกสักสองกระชังนะคะ ตัวนี้ เห็นไหมคะ เพราะนั้นใครสนใจอยากเลี้ยงนะนะโทรมาเลยนะคะทักมาเลยไม่มีปัญหาศูนย์แปดหนึ่ง นะคะ สองหกศูนย์ สามแปดห้าแปดนะคะ ศูนย์แปดหนึ่ง สองหกศูนย์ สามแปดห้าแปดยินดีให้คำปรึกษา ทุกเรื่องนะคะ เห็นไหมคะ ใครสนใจนะ ช่วงนี้ก็โอเคอะ หอยสนิมหอยสนิมน่าเลี้ยงที่สุดถ้าพูดถึงหอยเนื้อที่เราจะไว้ไว้กินไว้รับประทานนะคะ หอยสนิมเป็นหอยที่น่าเลี้ยงเพราะเลี้ยงง่ายโตเร็วหาอาหารเก่งและแข็งแรงนะคะ ถ้าหอยสีทองก็น่าเลี้ยงในลักษณะของปลาหอยตู้ จะน่าเลี้ยงนะคะถ้าเป็นอาหารนี่ สู้หอยสนิมไม่ได้นะหอยสนิมเขาจะโตเร็วกว่านะคะ น้ำหนักดีกว่าเนื้อแน่นกว่าอะไรเงี้ยลักษณะนี้นะคะ เพราะฉะนั้นใครสนใจใครชอบก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ เหมือนฝัน channel ค่ะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะจะได้หาสาระดีๆมาให้ท่านผู้ชมได้ดูนะคะ มีปัญหาก็ปรึกษาได้นะคะเรายินดีให้ความช่วยเหลือและสนับสนุนนะคะ สำหรับคลิปนี้ ก็อย่าลืมนะคะเหมือนฝัน channel ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ